คนไข้ที่มีการหย่อนของหน้าอกเนี่ยมันจะมีหลายระดับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า เราหย่อนมากหย่อนน้อยแค่ไหน อันนี้หมอจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ คือคนไข้ที่มีการหย่อนของหน้าอกเนี่ยมันจะมีหลายระดับนะฮะ หมอจะแบ่งเป็นแค่ สามถึงสี่ ระดับแค่นั้นเอง คือระดับที่ใช้หัวนมกับราวนมเป็นหลัก คำว่ารา ราวนมคือบริเวณตรงนี้นะฮะ บริเวณร่องที่อยู่ใต้เต้านมของผู้หญิงตรงนี้ แล้วก็หัวนมเราจะเห็นว่าถ้าระดับของหัวนมเนี่ยมันอยู่ ต่ำกว่า ราวนมเนี่ยประมาณหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยก็คือระดับ A ก็คือค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าราวนมไปมากลงไปอีก ก็คือหัวนมเนี่ยต่ำลงไปมากๆเลยประมาณ หนึ่งถึงสาม เซนติเมตรเนี่ยอันนี้เรียกว่าระดับ B ก็คือปานกลาง อันนี้ระดับ C ก็คือมากขึ้นไปอีกหัวนมมันทิ่มลงไปข้างล่างเลย ทิ่มลงไปจนต่ำกว่าระดับราวนมเนี่ยประมาณสามเซนขึ้นไป อันนี้คือเป็นระดับที่ หย่อนยานเยอะนะฮะ เพราะงั้นสรุปจากรูปนี้นะฮะเราก็จะเห็นว่าระดับปกติคือหัวนมเนี่ยอยู่สูงกว่าราวนมหรือเท่ากับราวนมก็ได้ อันนี้ปกติอยู่ ระดับน้อยคือต่ำกว่าราวนมหนึ่งเซน ระดับปานกลางคือต่ำกว่าราวนม หนึ่งถึงสาม เซนนะครับ แล้วก็มากกว่าสามคือหย่อนมากนะครับ อันนี้เราแบ่งเป็นเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ